เขม่าเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าหนักเลยครับ200,000 โลตามอายุตามเลขไมล์แหละครับ ก็จะหนักนะครับชุดนี้เขม่าชุดนี้นะครับเห็นไหมครับอัดเต็มเลยครับนี่ครับเขม่า ถือว่าเยอะนะครับรีโว วิ่ง 200,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ Toyota Revo นะครับคันนี้มางานล้างท่อร่วมไอดีครับมาดูท่อร่วมไอดีว่าจะหนักขนาดไหนครับวิ่ง 200,000 กิโลเมตรนะครับว่าหนักมากเลยครับ นี่ครับสายรีโวนะครับ เขม่าเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าหนักเลยครับ200,000 โลตามอายุตามเลขไมล์แหละครับ ก็จะหนักนะครับชุดนี้เยอะเลยครับ ดูจุดที่ถอดมานะครับ ตัวนี้ท่อ EGR ครับลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ถ้าดูแค่ลิ้นปีกผีเสื้อก็จะดู ไม่สกปรกมากนะครับแต่ถอดออกมานี่เยอะเลยครับ อันนี้พวกระบบ EGR แล้วก็พวก EGR Cooler ครับไปดู port ID ด้านในมั้งครับว่าประมาณไหนครับ นี่ครับ port ID ด้านในก็หนักเลยนะครับเห็นไหมครับ เขม่าชุดนี้นะครับเห็นไหมครับอัดเต็มเลยครับนี่ครับเขม่า ถือว่าเยอะนะครับรีโว วิ่ง 200,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ นี่ครับเขม่า เยอะเลยครับ โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จะทำการ ล้างครับตอนล้างเสร็จมาดูกันต่อครับมาดูนะครับหลังจากผมล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกจุดที่ผมถอดออกมานะครับผมก็จะล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ชุด cooler นะครับ EGR cooler ก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับเห็นไหมครับ ช่องทางเข้านี่ครับทางเข้าทางออกนะครับทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวลิ้นปีกผีเสื้อทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครับ ตัวท่อร่วมนี่ครับชุดเล็กๆน้อยๆนี่ครับที่ถอดออกมาทำความสะอาดให้หมดครับท่อร่วมนะครับใสกิ๊กเลยนะครับดูข้างในครับว่าจะขนาดไหนครับ นี่ครับ สะอาดลึกถึงข้างในนะครับทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับเก็บให้หมดนะครับ เก็บให้ทุกช่องก่อนและหลังแตกต่างชัดเจนนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ก็ใสสะอาดเลยนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับใสสะอาดนะครับ ตัวท่อ EGR ก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็ทำความสะอาดให้นะครับก็มี Air 4 ทำความสะอาดให้ตัว MAP ทำความสะอาดให้ตัวกรองของ MAP ทำความสะอาดให้ตัวนี้สำคัญเลยครับที่ทำให้รถวิ่งอืดก็คือตัวนี้ครับมันทำความสะอาดได้นะครับไปดู port ไอ้ด้านในบ้างครับ คือ port ไอ้ด้านในนะครับเห็นไหมครับ สะอาดทุกจุดทุกรายละเอียดอย่างที่ผมบอกนะครับ สะอาดลึกถึงข้างในครับสะอาดทุกช่องทางนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็จะใช้เวลาล้างนานมากๆครับ นี่ครับ ก็ล้างได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ ก็มาดูนะครับหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ Toyota Revo นะครับคันนี้ก็มีล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR แบบ4จุดนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูสถานะไฟรูปเครื่องครับว่ามีโชว์หรือเปล่าครับ สถานะไฟรูปเครื่องไม่มีโชว์นะครับสถานะทุกอย่างปกติครับอันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ